สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก นะคะ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏว่าโซเซดาดเปิดบ้านแพ้เบียเรอัลไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่ระหว่างกรานาดากับบาเลนเซียเลื่อนการแข่งขันนะคะขณะที่บาร์เซโลนาเปิดบ้านถล่มเกตาเฟ่ไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ อาลาเบสเสมอกับมายอร์กา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อัลเมเรียเสมอกับแอตเลติโกมาดริด สอง ประตูต่อ สอง คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กาดิสเสมอกับเซลตาบิโก สอง ประตูต่อ สอง เบติสชนะแอตเลติกบิลเบา สาม ประตูต่อ หนึ่ง ลาสพามาสเสมอกับโอซาซูน่า หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เรอัลมาดริดเฉือนชนะเซบีย่า หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จิโรนาเปิดบ้านชนะราโยบาเยกาโน สาม ประตูต่อ ศูนย์ ไปดูสถานการณ์ตารางคะแนนลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก กันค่ะ เรอัลมาดริดอันดับที่หนึ่งนะคะ จากการมีอยู่ หกสิบห้า แต้ม ลงแข่ง ยี่สิบหก นัดชนะ ยี่สิบ เสมอ ห้า และแพ้ หนึ่ง ส่วนจิโรนาอันดับที่สองค่ะ ยี่สิบหก นัดชนะ สิบแปด เสมอ ห้า แพ้ สาม มี ห้าสิบเก้า แต้มนะคะ ส่วนบาร์เซโลนาอันดับที่สามค่ะ ยี่สิบหก นัดชนะ สิบเจ็ด เสมอ หก แพ้ สาม มี ห้าสิบเจ็ด แต้ม อันดับที่สี่ แอตเลติโกมาดริด ยี่สิบหก นัดชนะ สิบหก เสมอ สี่ แพ้ หก มี ห้าสิบสอง แต้ม ขณะที่อันดับที่ห้าค่ะ แอตเลติกบิลเบามี สี่สิบเก้า แต้ม อันดับหก เรอัลเบติสนะคะ มี สี่สิบสอง แต้ม อันดับเจ็ด เรอัลโซเซดาดค่ะ สี่สิบ แต้ม อันดับแปด ลาสพามาสนะคะ สามสิบหก แต้ม อันดับเก้า บาเลนเซียลงแข่ง ยี่สิบห้า นัดมี สามสิบหก แต้มเช่นเดียวกันค่ะ โดยอันดับที่สิบเนี่ยเป็นทางด้านของเคตาเฟ่นะคะ มี สามสิบสี่ แต้ม อันดับสิบเอ็ด ค่ะ โอซาซูน่ามี สามสิบสาม แต้ม ขณะที่อันดับที่สิบสอง ค่ะ อาลาเบส ยี่สิบเก้า แต้ม เท่ากันกับอันดับสิบสาม คือเบียเรอัลนะคะ อันดับสิบสี่ ราโยบาเยกาโน ยี่สิบห้า แต้มค่ะ อันดับที่สิบห้า เซบีย่า ยี่สิบสี่ แต้ม เท่ากันกับมายอร์กา อันดับที่สิบหก เซลตาบิโก้เนี่ยอยู่อันดับที่สิบเจ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด แต้ม กาดิส อันดับสิบแปด มี สิบแปด แต้มนะคะ กรานาดา อันดับสิบเก้า มี สิบสี่ แต้ม ส่วนอาเมเรียค่ะ รั้งท้ายสุดเลยนะคะ อันดับที่ ยี่สิบ มี เก้า แต้ม ไปดูตำแหน่งดาวซัลโวลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก นะคะ จูดเบลลิงแฮมค่ะ จากเรอัลมาดริดยิงไป สิบหก ประตู บอกข้ามมาโยโรจากเคตาเฟ่ยิงไป สิบห้า ประตู อาเตมโดฟบิกจากจิโรนายิงไป สิบสี่ ประตู อันเต้บูดิเมียจากโอซาซูน่ายิงไป สิบสาม ประตู เท่ากันกับอาบาโรโมราตาจากแอตเลติโกมาดริดค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ